สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมในรายการ Xavier Entertainment นะครับ และนี่คือเกม Assassin's Creed ภาค Unity เอ้าเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาค Unity โอเคนะ ฮ่าฮ่าฮ่าอลิส
Elise?
อ้าวอลิสทำไมจ่อปืนอย่างเงี้ยนะฮะ
That's some welcome.
One can't be too careful.
โอเคหวัดดี
Not after what happened.
ไม่รู้เหรอมันเกิดอะไรขึ้นอลิส
Elise,
Haven't you done enough to repay my father's kindness?
อ๋อ ก็คือมันเหมือนประมาณว่า
Elise, please. You can't believe I killed Monsieur de la Serre.
คือ จำใน part เก่าได้ไหมครับ ที่แบบว่าพระเอกเนี่ยเข้าไปหาคนคนนั้นที่เป็นคน
Your father
แก่แล้วอัน
wasn't the man you thought he was.
นี้ก็โดนจับตัวเข้าไปในคุก
Neither of our fathers were.
คนคนนั้นที่แบบว่า
I know exactly who my father was, Arno.
เขา โดน นักฆ่าฆ่าตาย เนี่ย
And I know who yours was.
ก็คือพ่อของเอลิสนะครับ เลยแบบว่า คือ
I suppose it was inevitable.
ทะเลาะกัน
You an assassin,
คุณน่ะคือนักฆ่า
me a Templar.
คุณน่ะไม่มีอะไรที่จะ
Does that shock you?
มันเป็นเรื่องที่ช็อกมาก
My father always meant for me to follow in his footsteps. Now all I can do is avenge him.
นั่นแหละ รู้การเดินของพ่อด้วยนี่มัน
I swear to you, I had nothing to do with his death.
assassin ชัดๆเลย
But you did.
แต่คุณทำ
No.
ไม่
No!
ไม่
By my life, I swear I didn't.
จะไม่ได้ทำนะ ฉันเชื่อตัว เองได้เลย
Is that?
A letter intended for my father the day he was murdered.
อย่าไปคิดอะไรมากเลย
Read it.
นี่แหละ ลองดูในจดหมายนี้ก่อน
Grandmaster de la Serre, I have learned through my agents that an individual within our order plots against you. I beg you to be on your guard at the initiation tonight. Trust no one, not even those you call friends.
ก็คือเหมือน ประมาณว่า
May the Father of Understanding guide you.
พ่อเนี่ยคือเขา
L.
มอบ หน้าที่ ให้แบบว่าเป็นการ์ดให้ไว้นะ
I found that on the floor of my father's room.
ครับ
Unopened.
มันไม่เคย เปิด
Didn't know.
ไม่ไม่ ไม่
Neither did my father.
How could I have known?
แล้วทำไมฮะ
Just go.
ไปเหอะ
Please.
ได้โปรด โอเค ไปก็ไป อะไรวะ ไล่อย่างกับหมูกับหมาเลย ปล่อยให้ขี้ข้างถนน โอ้โห เห็นใจคนที่แบบว่าไม่เล่ร่อนบ้างอะไรบ้างก็ได้นะ เอลิส และแล้วเราก็ต้องรอไอ้หน้าสีดำนี้ไป อ้าว พูดไม่จบครับ มันมาละ เราก็ต้องรอต่อแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย District City คืออะไรวะ โอ้โห เนี่ยครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไมโหลดโคตรนาน ดู texture ซะก่อนดิ โอ้โห ในขณะที่กำลังเมาเป็นอยู่ แล้วก็มาข้างถนน แล้วก็ คือมันมีอยู่มุกเดียวครับ พระเอกเนี่ย เอาแต่หมุนนาฬิกาเล่น ทำเป็นเด็กไปได้ ฮ่าฮ่า เอาขี้เสร็จแล้วเหรอฮะ ถึงได้ขึ้นมาเนี่ย เจออะไรไหม หาใครอยู่ฮะ ก็คือเหมือนประมาณว่าพระเอกเนี่ย อาโนอ่ะก็ เหมือนโดนหักหลังเหมือนโดนทิ้งกินขว้างเพราะเอลิสก็ไม่ได้ชอบแล้ว ทีนี้ให้กดสามเหลี่ยมเพื่อเปิด Eagle Vision ครับ
The devil is this supposed to mean?
อะไรเนี่ย มันต้องมีอะไรแน่ๆ เกี่ยวกับนี้ เพราะว่ามันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของนักฆ่านะครับ A เนี่ย ทีนี้เราก็ได้ข้อมูลใหม่ครับเป็น Paris ในประเทศฝรั่งเศส Paris ในสมัยก่อนนะครับจะเป็นอย่างนี้ ภารกิจที่2 Memory ที่1 Memory Complete มัน complete ตรงไหนไม่ทราบ อันนี้ใน sequence ที่2แล้วก็เป็น ในเรื่องแบบหลักอันที่2อันนี้เราก็เป็นข้อมูลนะ ข้อมูลที่ ทำอะไรต่อมีอะไรที่ได้จากการทำภารกิจ โอเค แล้วก็ได้ข้อมูลของเอลิสด้วย เอลิสสาวเท่เลยทีเดียว ไม่ทอมนะครับเอลิสเนี่ย ผู้หญิงแท้อะไรแต่ว่าแต่งตัวแบบปอนๆหน่อย แล้วก็ต้องลงไปตามระเบียบ เอาสะดุ้งขี้ มาถึงก็แบบ alert เลยนะพวกทหารหนุ่มทั้งหลาย ไม่ได้ทำอะไรเลยแบบ โอเคครับแล้วก็ไปเรื่อยๆวันนี้เรามาแคสแบบว่าแบบสบายบ้างอะไรบ้างนะครับคงไม่ได้แบบว่าใส่ลมแบบเกินไป โอเคเราเจอเป้าหมายแล้วครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้อ้าว ใครยิงปืนเนี่ยฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ นี่ไม่ใช่งานศพนะเว้ยยิงปืนนั่นแหละ อ๋อนี่ก็คือทำภารกิจนะครับ
If you wish to join the cult of Baphomet,
ได้เงิน ด้วย โอเค
you must steal two holy chalices from the Cathedral of Notre Dame
ถ้าเจ้าอยากได้ ฟูฟินแล้วก็ เจ้าต้องขโมยของสองสิ่งที่อยู่ในโบสถ์ซะก่อน
and bring them to me.
โอเคครับเราไปโบสถ์กัน ฮ่าฮ่าเรา <laughs> กวนตีนครับกวนตีน ข้าคือนักฆ่าข้ากวนตีนได้ทุกเมื่อข้าเกรียนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ต้องแยกทางครับ ไม่หวัดดี ฮัลโหล มีของเล่นอะไรไหม แล้วก็วิ่งครับ free running หมดแล้วก็ถาโถมก็ใส่ฝูงชน ฝูงชนแบบโอ้ อะไรเนี่ยนักเลงเหรอ เราอย่าไปยุ่งครับมันเป็นเรื่องของเขาถึงแม้เราจะมีนี้เดี๋ยวมันก็ รุมเราอีกเราไปตามทางของเราต่อดีกว่า อาจจะฟังเหมือนเห็นแก่ตัวแต่ว่ามันคือความจริง เดี๋ยวได้ desynchronize อีก <laughs> ขึ้นไปครับ เฮือ อ้าวนั่งขี้อยู่เหรอพระเอก นั่งยองๆนั่นแหละ ต่อไป ขึ้นไปครับขึ้นอีก แล้วก็จะอยู่บนที่สุดของที่สุดบนไม้กางเขนเราได้อะไรก็ไม่รู้โอ้ไม่รู้จริงๆมันคืออะไรวะ แล้วก็ Access Database ลงไปก็ไม่ได้เราต้องลงตามสเต็ปครับ เฮือเฮือ โอเคเอา <laughs> ขี่จะออกแล้วนั่งยองๆงี้ ลงไปครับ เอาขี้เหรอเอามานี่เลยเดี๋ยวจับใส่ถังขี้ซะ แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวมันมีพวก ตำรวจด้วยครับต้องระวัง วิ่งแบบเต็มที่ไม่ได้ฟิลานี่กลายเป็นพี่ผิดกฎหมายไป มาดูอู้ อะไร อ้าร้องเหรอร้องเหรอ อะไร เอ้ยแกล้งเหรอ เอาใครแม่งขาดทะเลใส่วะ โอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยภารกิจอยู่ไหนภารกิจโอ้ยโทษทีนะยายไปตายซะ <laughs> ต้องวิ่งครับต้องวิ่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 งเท่านั้นโอ้ เอ้ยขึ้นไปข้างบนครับเอา ติดอะไรเนี่ยโอ้ อะไรวะไม่ยอมให้เปิดอีก กวนวะ <laughs> ขึ้นไป อ่ะอะไรวะเปิดไม่ได้ทำไงดีลงนั่งขี้ยองๆอ๋อก็ไม่ได้อีก จะกลับไปยังไงวะเนี่ย ตรงนี้ก็คือจุดที่ผมหลงครับ หลงไปหลงมาก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไง <laughs> โอเคก็อ่ะไปเรื่อยๆลงไปครับ ต้องลงมันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆครับทาง โอ้โหเจออะไรไหมไม่เจอครับ โอเคครับ speed running ครับ speed running อยู่ข้างบน โหโคตรเหม็นเลยใครมันขี้แถวนี้ไหมเนี่ย อันนี้ก็คือท่อระบายน้ำครับเต็มไปด้วยท่อระบายน้ำแบบแห่งความตาย มา แตะไปแล้วก็เจออะไรไหม กดปุ่มซ้ายเพื่อที่ เลือกอาวุธกดปุ่มขวาก็คืออะไรไม่รู้โอเคขึ้นไปแล้วครับ ปรากฏว่า เอา ออกจากนี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่เราต้องเข้าในโบสถ์ดิ เข้าต่อไปครับ เข้าทางเดิม โอ้โคตรอพยศเลย <laughs> เจออะไรวะเนี่ย ปีนครับเราเป็นลิง เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะครับ ก็งงกับระบบแผนที่เหมือนกัน โอ้โห ยากจริงในจริงครับที่นี่ นี่คือที่ที่ทำภารกิจ เป็นโบสถ์แบบ โบสถ์ใหญ่นะ โบสถ์คาทอลิก โอเค อันนี้ก็คือในที่ปารีสนะครับ ในยุคที่ยังไม่มีหอไอเฟลเลย เราทำไงต่อ เป็นลิงต่อไป Dash เย่ โอ้โห ห้องน้ำอยู่ไหนมั้ง ลงไป มันเป็นอะไรที่อัปยศที่สุดแล้วครับสำหรับในด่านนี้ <laughs> หายากมากเลย ขึ้นไปก็ยังไม่ได้อีก มันต้องมีทางดิ อันนี้ก็ โอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ออกกำลังกายแบบฟิตเนสได้เลยนะครับเนี่ย Fitness First อะ มาถึงนี่เกย์หลายคนก็แบบโอ้โห หุ่นดีจริงอะไรจริง มาเป็นแฟนพี่หน่อยสิเราจะประมาณนี้เลย เคยเข้าฟิตเนสอยู่เจอครับ <laughs> โอ้โห เรียกให้จิกกะดีเฉยเลย อันนี้ก็เข้าก็ไม่ได้อะไรวะ ต้องไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรครับ มีแต่ความเหม็น มีแต่ความมืด มีแต่ความสกปรก มีแต่ความโสมม มีแต่ความแบบ โสโครก แล้วก็อะไรวะ มีแต่ความโกโลโกโส โอ้โห เต็มไปหมดเลย มันต้องมีทางครับ เราลองขึ้นไปอย่างนี้อีกรอบหนึ่ง ผลที่ตามมาคือ ปิดครับ มันต้องมีทางดิ คือเราต้องเข้าโบสถ์ให้ได้อ่ะ อีกก็อายดิ อ๋อ มันอยู่ข้างบน แต่ที่อยู่ข้างบนมันคืออะไรเนี่ย อีกก็อายก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ โอ้ยตายเดี๋ยว นี่มันภารกิจเชี่ยอะไรเนี่ย โห ต้องวิ่งต่อไปครับ เอาได้ยินอะไรใครบางคนพูด เดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อนดีกว่า อ้าว แม่นาง มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอะ เหม็นนะ ขึ้นไปข้างบนเถอะ ไม่ต้องทำตัวลับๆล่อๆเราก็เจอ เอ๊ะทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย นี่ไม่ใช่ไนท์คลับนะ นี่ไม่ใช่ที่ฟูลมูนนะ มาเต้นอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น อ๋อ อันนี้คือภารกิจใหม่ แต่ว่าเราไม่เอาครับ กด no ไป ต้องเข้าใจก่อนครับว่าในระบบเกมของ PlayStation 4 เนี่ย พวกเกมพวกทางฝั่งตะวันตกทั้งหลายนะครับ เวลาจะกดตกลงต้องกด X แต่ถ้ากดยกเลิกกด O แต่ในทางกลับกันเกมญี่ปุ่น กดตกลงกด O กดยกเลิกกด X มันกลับกันโอ้โห ให้ตาย มันต้องมีทางเดียวครับ ต้องขึ้นไปข้างบน มันต้องมีดิ เฮ้อ ปีน ลิงมาเองครับ ลิงมาเอง รู้สึกว่าเราจะเจอทางแล้ว เราจะเข้าไงเนี่ย คอยโหนครับลงไป แล้วก็เข้าได้สำเร็จเย้ ได้เข้าโบสถ์แล้ว โบสถ์คาทอลิกครับตรงนี้ โบสถ์สวยเชียว อยากเข้าบ้างอะไรบ้างแล้วเราจะลงไงเนี่ย เราต้องปีนไปครับ อีกก็ไอ โอเคครับเราเจออย่างนี้ Objective Complete ก็คือเราเข้าไปในโบสถ์เรียบร้อยแล้วเราก็จัดการขโมยของสองสิ่ง ที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักร ในคริสตจักรนะครับ ลงไปก่อน เจออะไรไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยคือมันจะมีของอะไรก็ไม่รู้เงาเงาวับวับโอเคลงไปแล้วครับผลที่ตามมาคือเอา มันมาแล้วครับตอนนี้โอ้ยเอืออุ้ย สลุงขี้เหรอไม่ตายซะหมาหมูใช่ไหมไม่ตาย โอ้ยใกล้ตายแล้วโอ้จะทำไงดีโอ้ยโอ้อา โอ้โหอะไรวะ มันเป็นอะไรที่อัปยศมากเลยมาเราขึ้นไปครับ ทางเดิมดีกว่าโอเคขึ้นไปครับ เอื้อ วิญญาณดิงมาเองครับ เจอภารกิจแล้วเราต้องรีบไปก่อน อ๋อขึ้นไป เพลงเพราะจัง เพลงเพราะมากครับอันนี้ก็เป็นโบสถ์ของฝั่งคาทอลิกเขา เน้นความแบบสวยงามโคตรๆสวยงามเวอร์ ลงอะไร โอเคครับลงไปแล้วอ้าวใกล้ๆมีการศพเหรอ ยิงอีกแล้ว วิ่งครับวิ่งหางจุกตูดเลย เจออะไรไหม เอื้อ โอเคครับเราลงทางเดิมปื้อ เอื้อวิญญาณลิงวิญญาณลิง ไปแล้วครับ เอาเฮ้ย ไอทางเมื่อกี้หายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อไปเรื่อยๆครับ โอ้สตงคี ปีนป่ายปีนป่ายปีนป่าย ต้องหาทางเมื่อกี้ให้ได้ครับ เมื่อกี้เจอแล้วแต่หายไปไหนไม่รู้ โอ้ เอา มีกระตุกครับตรงนี้จุดนี้กระตุกโคตรๆเลย แปลกดีเหมือนกัน เกมระดับโลกทำไมมันกระตุกอย่างนี้ เดี๋ยวขอนอกเรื่องก่อนนะครับเกี่ยวกับเกม Assassin's Creed ภาค Unity คือผมไปดูในเว็บอยู่เว็บหนึ่งครับ ก็ให้ คะแนนรีวิวของแบบพวก Customer Review เนี่ย ให้ ก็ไอ้คะแนนรีวิวเท่าไหร่มะ ต่ำกว่า ไอ้เกม <laughs> เกมห่วยในตำนานที่ชื่อ Big Rig Override อะไรนั่นนะ <laughs> โอ้โห ต้องขออภัยด้วยครับ เมื่อกี้เราต้องเล่นไปตามบท ในเมื่อตายก็ต้อง <laughs> ลอง นี่คือเอกลักษณ์ของ ในช anel นี้นะครับ คุณอาจจะไม่ชอบไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันคือเอกลักษณ์อะไม่ทำเมื่อไม่ได้อะเราเติบโตมากับอย่างเงี้ย ดังนั้นเวลาช anel นี้จะเน้นเกี่ยวกับ ให้แบบว่าตัวละครตายไป แล้วเราก็ลองใส่เอฟเฟกต์ โอเคครับ เราต้องขึ้นตรงนี้ รู้สึกว่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ ไม่ได้แบบอยู่ไกลมาก ขึ้นไป โอ้ในที่สุดก็เจอครับ จริงๆด้วย ลงไป วู้ อะไรเนี่ย ลงไป ต้องแอบครับ วันนี้น่าเป็นทำภารกิจ สวดแล้วครับ ร้องเพลงถึงพระเจ้า โอ้ ทำไมโบสถ์เป็นอย่างนี้ ทำไมมัน เล็กๆจัง โบสถ์เพิ่งโดนสงครามเหรอ แล้วก็พูดภาษาแปลกๆกันเพียบเลย โอเค แล้วก็เปิดครับ อ๋อ เปิดไม่ได้อีก อะไรเนี่ย You cannot pick without lockpick skill อ๋อ ต้องติด skill lockpick แล้วไอ้ที่ skill นั้นมันหายไปไหนวะ โอ้โห พูดภาษาแปลกๆเยอะเลย คือภาษาแปลกๆคืออะไรนะครับ ก็คือถ้าใครที่เป็นคริสเตียนก็จะรู้จักดี ภาษาแปลกๆ ก็คือภาษาที่เอาไว้คุยกับติดต่อกับพระเจ้าโดยตรงครับ ก็อารมณ์จะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับ อู้ลงไป เอื้อ โอ้โห มาแล้วครับ Assassin หรือเปล่าไม่รู้ ลงไป โอ้โห ภาษาแปลกๆครับ ภาษาแปลกๆเพียบเลย ต่อไปเลยครับ มาครับ อุ้ยอุ้ย โอ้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 ใจเย็นใจเย็นพวก เราไม่ได้ทำอะไร แค่หมอบนี้ไม่ได้เหรอ อะไรวะ เล่นแค่นิดเดียวก็ โอ้ เอาจริงเอาจัง ต่อไปก็ ต้องแอบหลังครับ ภารกิจต่อไปก็ได้ละ ให้ขโมยของพวกนี้ครับ เอาไงดีเนี่ย รู้สึกว่าเราต้อง ทำไงวะเนี่ย ไอ้นี้มันก็ไปไม่ได้ มียามอยู่ เอาไงดีวะเนี่ย โอ้ มันสวดถึงพระเจ้าอีกแล้ว เอา โอ้โห อะไรวะ มาถึงก็แค่จะนั่งขี้แป๊บเดียวนี่คือ ต้องยกอาวุธเลยเหรอ <laughs> ขึ้นไป คงต้องรอบหลังแล้วครับ เพื่อขโมย โอเค อุ๊ปส์ ลงไป เอาโอ้ยโอ้ย โอเคได้ครับตอนนี้ อ๋อ ก็คือให้แบบว่าอยู่ข้างหลังพวกกาดนี่เอง โอ้ปล่อยให้แบบโง่ตั้งนานครับ อันนี้เราก็อีกอันนึงเท่านั้น ต้องดูด้วยว่าอยู่ทางไหนเอ่ย ขึ้นไป ตรงนี้ไม่ได้ครับ ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ายามเห็นอยู่ ต้องตรงไหนวะ ตรงด้านบนครับ ต้องด้านบน เจออะไรไหม อ๋อ อยู่นี่ครับ ตกเงียบๆครับ เราคือนักฆ่า เราคือนักขโมย ขโมยของนะ โอ้โห ขอเตือนไว้ก่อนครับว่าการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ <laughs> แต่คนส่วนใหญ่ก็ขโมยประจำ ขโมยหัวใจ <laughs> เสี่ยวใหญ่ละ ต่อไปก็ ภาษาฝรั่งเศสอีกแล้ว ฟังไม่รู้เรื่อง รู้จักแต่เมอร์ซี่ แม็กซิม อะไรไม่รู้ โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ทำไมการ์ดมันโง่จังวะ <laughs> มองด้านนี้อย่างเดียวอะ อะไรวะ ไม่เห็นข้างหลังเลยไง พอไปด้านนั้นแบบ จะยกอาวุธใส่แบบ แต่พอไปตรงนี้ก็ไม่ได้ อ้าว ปีนไม่ได้อีก วิญญาณลิงหายไปไหนหมด ภารกิจต่อไปคือให้กลับไปหาคนที่รับบีฟครับ แล้วก็เดินอย่างสวยๆเอา ยกอาวุธอีกแล้ว ไอ้พวกนี้ เปรี้ยวตีนจัง ไม่อยากจะหาเรื่องนะ เดี๋ยวได้ตายพอดี แต่พอดีคนที่ตายก็คือเราก่อนนะครับ <laughs> คนเดียวจะสู้ 4-5 คนได้ไง อัปเกรดก็ไม่ได้อัปเกรดอาวุธ ขึ้นไป เจออะไรไหม อ๋อ เฮ้อ ไปยังไงวะเนี่ย โอ้ย ไปยังไงวะเนี่ย โอ้ เฮ้อ โอ้ย อ๋อ ก็เดินผ่านนิดเดียว ดูแล้วครับ ไม่ต้องปีน ปีนมันเสียเวลาเปล่า แล้วจะออกจากโบสถ์ยังไงเนี่ย โบสถ์คาทอลิกด้วย สวยจริงอะไรจริง เฮ้อ กระโดดข้าม ตามสไตล์ Assassin's Creed ตอนนี้เรากระโดด แล้วก็ออกจากทางหน้าต่างครับ เย่ผ่านแล้ว แล้วก็ลงไงเนี่ย ลงอีกครับโอเคแล้วก็ ลงตามสเต็ปนะ แล้วก็ลงอีก ลงอีก ลงอีกโอเคแล้วกลับกันเถอะ อ้าวกลัวเหรอก็ทำร้ายสตรีเหรอเดี๋ยวป๋าจัดให้เลย <laughs> มาครับมาด้วยความเร็วแสงอุ้ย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  ไปเรื่อยๆครับโหเป็น100 กว่าเมตรเลยเราต้องวิ่งไปครับเราไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไปตายซะไอ้พวกนี้ข้ามังรีบเว้ย rush hour เฮือองบากแดกองบากแดกเฮือ องบากแดกครับ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลยองบากแดกองบากแดกองบากแดก อะไร เดี๋ยวอ้าวนั่นแหละ ดูหนัง AV มากไปหรือเปล่าฮะสาวๆ มาถึงที่แล้วครับ โทษทีเพื่อนข้ารีบ
Well done.
โอเคเยี่ยม
You are now a follower of Baphomet.
อ้าวคุณก็คือ พูดตามบัฟเฟเมต
The father of understanding.
เอาละพ่อกำลังเข้าใจอยู่ ทีนี้เราก็จบภารกิจเรียบร้อยแล้วเย้